やっと見つけた気がしたんだ。たった一人の味方。何度伝えたって足りないよね、ほんとありがとう。
สวัสดีครับผมดรการแซงเฟชั่นนะผม
I'm a journalist. A few days ago,
วันนี้เรา มาอยู่กับเกมหลอนๆกันดี
I decided to investigate an old abandoned factory.
กว่านะผมก็ ชื่อเกมอะไรวะ Unreal Development Kit นะผมก็
Claims of supernatural activity and ghost sightings have been very prolific on the internet.
เสียงนิ่งๆ เงียบๆเดี๋ยวฟังมันบ่นสัก
I began my investigation thinking I could easily debunk this one.
พักหนึ่งนะผม พยายามจะแปลอยู่แปลไม่ ออก
But I was wrong. I've already seen things that go against all known science
ชื่อเกมว่าอะไรกันแน่วะ
and everything
Unreal Development เนี่ ยไอ้ Development เนี่ยคิดเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นชื่อบริษัทมากกว่า
I thought I knew.
ชื่อเกมจริงๆน่าจะไม่ใช่ นะผม
I've tried to stay away since my first encounter, but I cannot.
ก็เกมนี้เป็นเกม
It's like something is calling me from deep down that stairwell.
ที่ โดนโยนมาให้จากเจฮอลิน่าเนี่ยครับผมก็เขาบอกว่าให้เล่นสักหน่อยนะครับผมก็จัดให้
Frozen dark. As I enter the abyss,
เรา เล่นแล้วจัดให้
the abyss also enters.
จัดไป ดูกันดีกว่าว่าเกมผีผมจะอยู่ได้กี่นาทีนะผม โอ้โหเย็ดแค่ภาพกูก็กินขาดแล้ว ขออนุญาตอยู่ห่างหน้าจอนิดนึงได้ไหมเนี่ยโอ้บันได โอ้ย ติดลูกกรงด้วยแหละโอ้สุดยอด ใช้ได้เลยแหละ ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ นี่เหมือนเกมคล้ายๆเกมแนวลงบันไดหรือเปล่าวะที่กูเคยเล่นไปแล้วครั้งหนึ่งอะ ที่ลงครบ100ชั้นแล้วเจอตัวเหี้ยข้างล่างใช่ปะ จะบอกว่าอย่างเงี้ยแม่งหลอนจริงๆนะเว้ยเพราะว่าแบบเราไม่รู้ว่าจะเจออะไรอ่ะ ถ้าไม่รู้ว่าจะเจออะไรใช่ป่ะเราก็แบบว่าไอชิปหาย มันด้วยกันว่าจะมีตัวเหี้ยอะไรรออยู่ข้างล่างนะผม ขออนุญาตผมขอเอ้ยไอ้เหี้ยมันไม่ใช่นี่หว่ามันมีอะไรแปลกแล้ว เปิด โอ้ยประตูตีหน้า ไม่มีเหี้ยอะไรเลย เสียงอะไร คุยเถอะครับประตูไม่ปิด เอาปิดไม่ได้ด้วยชิบหายละ ช่างแม่งครับ ขออนุญาตหรี่เสียงให้เบาสุดที่ทำได้นะผมแล้วก็วิ่งไปเลยพี่น้อง จงวิ่งไปเฟรมไคเซอร์ นี่มันไฟ เอ๊ะสว่างแล้ว สว่างมาอีกนิดนึงนะผม โอเคไฟแม่งสลัวสลัวน่ากลัวสัสๆเลยล่ะบอกตรง เจี๊ยบเข้มีห้องน้ำด้วย ห้องน้ำเหรอเปิดดิ เปิดดิเปิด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 ไปได้ห้อง เที่ยอะไรเนี่ยที่อาบน้ำเหรอ ไม่เห็นมีอะไรเบย อย่าไปกลัว อยู่กับผู้ชมหรือเปล่าวะหรือกูอยู่คนเดียววะเนี่ย ขวาร้ายซ้ายดีขวาอ้าวเหยียบขวาเปิดก่อน อ้าวเปิดไม่ได้วะ ซ้ายก็ได้ยิบหาย
Floor schematics and door codes.
เฮ้ยนี่ ไง
This could be very useful.
เจอแผนที่ เด็ดเคกล้องถ่ายรูป ถ่ายแผนที่ไว้โอ้โหสวยงาม ยังไงต่อ คือผมไม่เข้าใจจุดประสงค์เกมเนี้ยมันต้องการอะไร เฮ้ยอะไรเนี่ย เอาวะไอ้เหี้ยอะไรว่ามา อ๋ออะไรอะไฟกระตุกอะไรอะ ผมว่าต้องมีเหี้ยอะไรอยู่ในนี้แน่นอนเลยครับไฟกระตุกอย่างนี้ ไม่มีว่ะเหี้ยไปดีกว่าไอ้สัตว์กลัว เฮ้ยกุญแจรหัสผ่านปลดล็อกปลดล็อกเบอร์เหี้ยอะไรจะรู้ไหมเนี่ย ผมก็ ตอนนี้เราก็อยู่ในความสงบไปก่อนนะผม อย่าอ้าวประตูปิดด้วยเหี้ยละ ประตูปิดอย่างนี้ว่าแล้วออกไม่ได้เรื่องธรรมชาติของเกมนี้จริงๆ ไอเกมประเภทแนวหลอนๆเนี่ยเราเข้ามามันจะติดประตูครับผม เปิดเข้ามาได้แต่ออกไม่ได้ผมเรื่องธรรมชาติของเกมผีนะครับ อ้าว ประตูเปิดให้เองด้วยหรือเปล่าใช่ด้วยประตูล็อกรหัสเปิดให้เอง มันต้องมีเหี้ยอะไรสักอย่างอย่างแน่นอนนะครับผม ชื่ออะไรเนี่ย TGS 10 you are here ต้องไปฝั่งนู้นอย่างแน่นอน อันนี้มันติดอะไปไม่ได้ฉะนั้นเราต้องเดินไปอย่างโง่ๆต่อไปนะ กูละเกียดเกมประเภทนี้จริงๆในนี้มีอะไรไหม
It's been ages and no one's come down here yet.
มีอะไรไหม
What are we going to do, guys?
ปลุก ยาปลุกสีเหี้ยอะไรวะเนี่ย
We just need to sit tight and wait. They'll come get us when they realize we're gone.
โอ้ยกระตุก ว่ะเหมือนเป็นอะไรสักอย่าง
They could even be outside the door right now, just minutes from getting it open.
ถ้าเกิดท่านผู้ชมได้ เสียงอะไรนี่ขออภัยด้วยนะผมเพราะว่า ผมไม่ได้เปิดเสียงเอาไว้นะผมเพราะว่า
We just have to wait.
แค่ภาพอย่างเดียวกูก็ หลอนแล้วครับ
I don't know how much more of this I can take.
กูเจอเสียงด้วยกูตายแน่ครับโอ เค
Isaac, don't we have anything left to eat? No, nothing.
อะไรอะ TGS 08
Except
เปิดสิไม่เปิด
nothing.
ตอนนี้ว่า frame rate ตกนะผมขออภัยด้วย
Jacob, go check the kitchen. Samuel and me will check the other door.
พยายามจะไม่หันหลังนะเพราะว่าไม่อันตรายต่อชีวิตและสุขภาพทรัพย์สินมากทางหนีไฟอยู่ทางนู้นไปละกู ทางหนีไฟ ตรงมีตัวเหี้ยอะไรโผล่มาหรือเปล่าวะ นี่อะไรเนี่ย
Looks like the exit door needs a fuse of its own to work.
หรือว่าต้องรวบรวมอะไรอย่างมาเก็บให้ครบวะ แน่นอนอ่ะ จัดไป ถ้าเกิดเกมนี้ผมว่าผมเล่นไม่จบแน่ๆเลยครับท่านผู้ชม
We need to do something, Samuel.
ที่ผมพยายามพูดเนี่ยเพราะว่าไม่ใช่อะไรนะผม กลัวเลยพูดไว้ก่อนนั่นแหละ
What are you There's nothing for us to do
ยอมรับก็ตรงๆว่ากูกลัวนะ
other than wait for help.
ผม
And what if it doesn't come?
พยายามจะไม่ค่อยเอาเกมผีมาเล่นเท่าไหร่แล้วนะ
What then, Samuel? What if help comes, but it's too late and we've already starved?
พยายามสุดๆแล้วนะ
That's not gonna happen! They're gonna burst through the door and get us out of here.
นี่ห้องอะไรเนี่ย อ๋อมันก็ เปิดสวิตช์ประตูอะไรประมาณ
They have to.
นี้
You know it could be days, even weeks until they find us.
อะไร ประมาณเนี้ย
And we have to stay alive till then.
อันนี้อะไรเนี่ยเครื่องเจ๊งเหรอเปิดไม่ได้
The both of us.
ชื่ออะไรวะ
What about Jacob?
CGS CGS 07
If we're going to live, we need to eat.
07 you are her
And the only thing left to eat
07 เปิดแล้ว
is Jacob.
6อ้าว 6อ้าว7 6 6 7 8 7อะไรวะ อ๋อ เปิดห้องได้แต่ละเปิดห้องได้แค่บางห้องนะผม เดี๋ยวดูก่อนนะ เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเดินเลี้ยวซ้ายไป ห้อง5นี่เข้าไม่ได้นี่หว่า เปิดจากห้องอะไรดีอะห้อง7ปะห้อง7ใกล้สุดนะผม เปิดห้อง7ก่อนแล้วกัน สัตว์มืดเต๋อห้อง7เปิดแล้ว โอเค เขียวปี เปิด มืดเต๋อเลยสัตว์ ไม่มีอะไรเลยอ่ะ โอ้ อ๋อ ทางมันปิดไว้อยู่ ต้องเปิดประตูแล้วไปห้องต่อไปนะผมไปห้อง7แล้วเป็นห้องที่เปิดง่ายสุดนะผม มาดูซิว่าเราจะเจออะไรหรือไม่ แล้วนี่มันห้องอะไรแล้วเนี่ย อยู่ห้องนี้เหรอ ห้องปิดตาย จัดไป อะไรเนี่ย
I'll need something to open the valve.
อะไรเนี่ยนี่คืออะไร นี่มันคืออะไรอ่ะ ทำไมไม่มีอะไรบ่องเลยวะ มันรูพิศวาสสักอย่างไอ้เหี้ยเปิดได้ไหมเนี่ย ไม่ได้เว้ย แล้วกูมาในห้องนี้ทำไมเนี่ย นั่นไงกูเจออะไรแล้ว มันก็เป็นแผงวงจรสักอย่าง ครับผมท่านผู้ชมครับ จังหวะนี้รู้สึกถึงความตึงเครียดแล้วนะผม
Did you find anything, Jacob?
ห้อง 7มาแล้วไม่ เจออะไรนะผมไม่สามารถเปิดเข้าไปได้
There's nothing here. I'm starting to think we aren't getting out of this place.
งั้นเราต้องไป ห้องอื่นที่มันต่อจากนี้นะผม
Did you guys find anything? We found something.
ยะ
At least until rescue gets here.
ถามว่ากลัวไหม โอ้โคตรกลัวเลยเย็ด เข้
Oh, really? That's great.
อ้าว
What is it?
มันยังไงไฟเขียวๆ วะ
Do you have it with you? We have it right here.
ห้อง 7เราผ่านไปแล้วนะผมเราไปห้อง 6กันบ้างดีกว่า
Isaac, that's just a knife.
โอเค ไปห้อง 6 กันเบย
Close your eyes, Jacob, and this whole nightmare will soon be over.
ห้อง6 ตรงนี้เนี่ยครับผมใกล้ๆกันพอๆกันเลยนะ เอาเปิด เฮ้ย อะไรวะ ทางหนีไฟทางนี้ อ้าวเหี้ยอะไรเนี่ย ทำไมมันโสโครกไงนาย อ้าว อ๋อเหี้ยทางนี้นี่หว่ากูก็บ้าไปโดดตรงนั้นทำไมเนี่ย ช่วยหาวิธีแก้ได้หรือเปล่า โอ้ยติดอะไรวะ ผมเจออะไรก็ไม่รู้ตรงเนี้ยมันคืออะไรอะ
A loose valve handle. Should be a vault to use it on somewhere.
เบอร์ 2เหรอ ไม่รู้เก็บไว้ก่อน มันต้องเป็นเหี้ยที่มีประโยชน์อย่างแน่นอนฮะเฮ้ย เฮ้ยเอ้ย
This is so fucked up.
มากลับไปแบบนี้ วะเฮ้ยบ้าไปแล้ว
How the fuck could we do this?
แม่งจัดห้องกับที่เดิมได้ด้วยโอ้โหสัตว์
Killed Jacob.
อ้าวเหี้ยทำไมทางมันแปลกๆเลยวะ
And we ate him. Isaac isn't going to stop.
6ใช่ ไหม
Unless I stop him.
6แล้ว มีการอย่างนี้ด้วยเหี้ยระบบแมนนวล
Unless I kill him. So I can live.
6 แล้วเราไป
I have to live.
10ดีกว่านะผม
And Isaac has to die.
ว่าไป 10น่าจะโอเคกว่า5 6 7 8เอาเบอร์10อะ อ้าวเหี้ยเบอร์10หายอ้าวเบอร์10อยู่นี่ เปิดไม่ได้ว่ะเบอร์10งั้นเราไปห้องเบอร์10เอ้ยไม่ใช่เบอร์10เบอร์8แล้วกัน เออนะ เบอร์5 6ยังไม่ไป6หรือไป8เปิด8 8จากห้องนี้เดินตรงไปเลี้ยวซ้ายนะผมตรงไปเลี้ยวซ้าย ลุย เบอร์8เปิดไป หืม เอ้ยอ้าวเหี้ยประตูหายสัตว์
It has to be done. Jacob was weak, and we have to live no matter what.
First on
I
คุยเลยเนี่ย
have to live no matter what.
โอ้ยโอ้ยดับอีกแล้วไฟดับอีกแล้วอ้ายไม่ติดเต๋อเลยเย็ดแค่
And Samuel has to die.
อ้าวกลับมาที่เดิม กับพลังยิ่งใหญ่ ไม่เจออะไรเบย อะไรวะเบอร์8ไปแล้วไม่เจออะไรนะผมกลับออกมาได้อย่างปลอดภัยนะผม ต่อไปเราไปห้องเบอร์8ผ่านไปแล้ว6แล้ว7แล้วต่อไปเบอร์9ครับผม9หน้า9หลัง9ลงก็ไม่รู้แล้วครับตอนนี้ ใช่ป่าวะ7 8เบอร์5ไม่ใช่ที่ยังไม่ไป7 6เบอร์5ยังไม่ได้ไปครับผม ไปเบอร์5ดีกว่า เบอร์5เดินขึ้นเลี้ยวซ้ายซ้ายอย่างเดียวเลยโอเคจัดให้ เป็นห้องที่อยู่ไกลสุดนะผมถึงไม่อยากมาตอนแรกนะผม ห้องเบอร์10มันล็อกอยู่มันเปิดไม่ได้เบอร์5เป็นห้องที่เปิดมากี้นะผมก็ลุยกันไปเลย อะไรไหมมีอะไรไหม อยู่มีใครอยู่ไหม ทางโล่งๆมืดๆอย่างนี้แม่งสยองยิ่งนักเลยเย็ดเข้มึงมาจากไหนมึงมาเย็ดเข้ตัวเหี้ยอะไรมาห้องเบอร์อะไรเนี่ยห้องเบอร์9เอาไอ้สัตว์กูจะเข้ายังไงล่ะเนี่ย ไม่มีอะไรเลยนะผมตอนนี้ห้องเป็นห้องที่โล่งโว่งโจ้งเลยนะผม เปิดเบอร์5เปิดเบอร์9ซ้ำเปล่าวะ ใช่ป่าวะ เปิดเบอร์5แล้วแล้วเบอร์9เราเข้าไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ หรือว่าเบอร์9เราไม่มีแต่แรกแล้ววะ นี่เบอร์10ปุ่มเบอร์9มันหาย แล้วปุ่มเบอร์9มันมาจากไหนวะ นี่กูจะรู้มึงไหมเนี่ย ไอ้บ้ามึงนี่มันบ้าที่สุดอะ หรือว่าห้องแปลกก็มีอะไรอย่างมาอยู่แล้วผมไม่เห็นหรือเปล่าวะ ไปส่องหน่อยสิ ไปดูหน่อยสิว่ามีอะไรอยู่ในนั้นน่ะ นี่คือห้องเบอร์9อย่างแน่นอนนะผม มาดูซิว่ามันมีอะไรอยู่แถวนี้ไหม ยูฮู มีอะไรไหม พยายามหาครับผมตอนนี้พยายามหาอยู่ ห้องเบอร์9มันเปิดเข้าไม่ได้เพราะว่ามันล็อกอยู่อะแล้วกูจะไปยังไงวะเฮ้ยเอ้ย สงสัยผมต้องไป ออกตะเวนหาปุ่มสวิตช์แล้วนะผมตอนนี้ ห้องเบอร์10ก็เปิดไม่ติดไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ยเหนื่อย หรือว่าเบอร์9มันต้องมีอะไรสักอย่างที่มันเป็นอะไรพิลึกพิลึกหรือเปล่าวะ แล้วลองกลับไปเบอร์7ดูดีกว่านะผมว่ามีอะไรผิดแปลกหรือเปียกวิเวกไปหรือเปล่านะผม เปิดประตู อะไรเนี่ยอ๋อน็อตไอ้เหี้ยกูนึกว่าอะไร อะไรอ่ะอะไรเนี่ยโอ้ยลุยลุยลุยนะผมลุยอย่างเดียวครับ โอ้ย สถานการณ์ไม่สู้ดีตึงเครียดเลยทีเดียว อันนี้ห้องเบอร์อะไรก็ไม่รู้ว่าผมห้องไม่มีเบอร์ครับผมเป็นห้องแบบว่าห้องเก็บของ นี่ไงมันให้เอานี่มาใส่ตรงนี้ ใส่ดิ กดอะไรใส่วะเก็บมาแล้วอะ กด F ปิด FG C
Hi.
เซห้องไม่เซ กดอะไรใส่วะ กูเก็บมาแล้วนะเว้ยกูจะใส่ยังไงอะ item I O M M S S S A W E R A E S A แท็บแท็บแท็บตึบตับตึบตับ ที่อะไรวะเนี่ย ฮะ โอ้โห เอาแล้วจังหวะนี้การกดมั่วแล้วครับ back step 0 1 2 3 4 5 tab อะไรพวกนี้อ้าวไม่มีอะไรเลยนะ หรือว่ามันเปิดให้แล้ววะไม่ใช่อีกอะ กูเก็บมาแล้วอ่ะมึงไม่ให้กูเปิดอ่ะไอ้บ้ามึงนี่บ้าที่สุดเลย shift enter space bar control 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 มึงโดดได้ไง control ต้องโดดอันนี้ space bar ต้องโดดไม่ใช่วะอันนี้คลิกซ้ายขวาไม่ใช่คลิกเมาส์กลางไม่ใช่ tab ขึ้นลงไม่ใช่อะไรก็ไม่ใช่ ไม่ใช่สักอย่างเลยบัตรซบแมนไปก็ได้ไว้เฮียกูไม่เอามึงก็ได้ไปแล้วงอนแล้วให้ อี กระโดดไปตามซ้ายลม ทำไมเปิดประตูไม่ได้วะ ทำไมอ่ะ เอ้ย กระโดดแล้วความกลัวผมแบบแต่ พอกระโดดไปเจอเต็มหน้ากูขำไม่ออกกูกรี๊ดลั่นบ้านเลยเย็ดแค่ เบอร์6มันไม่มีที่อะไรเราทำนะผมต่อไปเราไปเปิดเบอร์นู่นกันดีกว่า เบอร์8แล้วเบอร์8ฝั่งไหนวะเบอร์8ด้านหลัง หรือว่าเบอร์8เนี่ยมันต้องมีอะไรสักอย่างอยู่ในห้องนี้ก็เป็นได้ ไม่มีอะไรเลยอะ ผมว่านั่นแหละต้องไม่เปิดนั่นแหละเราเก็บมาแล้วอะแต่มันอยู่ไหนอะ เก็บมาแล้วแล้วกดใช้ยังไงอะนั่นแหละคือคำถามผม ได้แต่ตั้งคำถามแต่ก็ไม่ถามเธอสักครั้ง เบอร์8ไปแล้วต่อไปไปเบอร์6วะไปเบอร์6ก็ไปเบอร์6นี่เลี้ยวซ้าย นี่เลยเบอร์6จัดไป เปิดออกมา เนี่ยหรือว่าเบอร์6มันต้องมีสักอย่างเพราะเราเก็บไปแล้วอ่ะ จริงป่ะเนี่ยเก็บจากตรงนี้ไปกูจำได้เลยอ่ะกูจำได้เบอร์อ่ะ จริงๆนะ ไม่โม้หรอก อะไรเนี่ย เฮ้ยนี่ไงมันตัวขันน็อตสกรูรูช่องเต็มไปหมดเลย เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย แปลกประหลาดกับเพื่อนเลย ขี้อะไรวะ โอ้ไปดีกว่า มันสวิตช์ไฟมันเสียผมเลยทำให้เปิดไม่ได้เอง ไม่เอาไม่เปิดมึงกูเปิดเบอร์5อะไรวะ ตรงไปเลี้ยวขวา หรือว่ามันต้องมีอะไรกับข้างหลังหรือเปล่าวะไปส่องมาหน่อยสิ มา โอ้ย นี่ไงห้องโล่งๆ ห้องนี้มันต้องมีอะไรสักอย่างแน่นอนเลยอะผมว่า ด้วยสัญชาตญาณของผมอะนะ มันต้องมีสักอย่างอย่างแน่นอนที่สุดอะ หรือไม่มีวะ No ไม่เห็นมีอะไรเลย ใส่เกมนี้จะกินเวลามากกว่าที่คิดนะผม กลับไปห้องเดิมไม่น่ามีอะไรให้มันที่มันจะช่วยเราเลยนะ บล็อก you are her ตามมันไปเหรอ พอดีกว่านะผมท่านผู้ชม ผมไม่สามารถเล่นต่อได้แล้วครับ เพราะว่าผมเครียด โอเคป่ะ เฮ้ย ไอสัตว์ตกใจ ครับผม พอดีกว่านะครับผม หรือว่ามันต้องมีอะไรสักอย่าง โอเค ไปดีกว่าครับผม ขอบคุณที่รับชมแล้วครับผม เดี๋ยวไว้ค่อยว่ากัน part หน้า ถ้าจะมี part ต่อนะผม bye ไปแล้วครับ ไป
ขอบคุณที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ